สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกครั้งกับเกม Roblox ตอนนี้พี่อยู่ใน map Catapult เป็น map ที่เราต้องเล่นเป็น Catapult นะครับ โดยที่มีคนหนึงเป็นคนเคลื่อนที่อย่างนี้ สามารถหมุนซ้ายขวาได้ แล้วก็อีกคนหนึงเป็นลูก Catapult ไอ้ Catapult เนี่ยมันคือปืนใหญ่ป่ะใช่ป่ะมันคือปืนนี่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคมา
มันคือเครื่องยิงหิน
เออมันคือเครื่องยิงอะแต่เนี่ยเปลี่ยนจากลูกกระสุนเป็นคนแทนมา ขั้นแรกตามนี้เลยครับ เราต้องเล็งตรงนี้ ที่ทำการรอโอเคได้ละ ลองดิยิงไป
โอเค ยิง ปิ้ว
นี่เป็นตัวกระสุนใช่ไหมนี่ตัวกระสุนพี่เป็นคนนี้เป็นคนหมุนไปดิเดินต่อ
ปุ๊บเอ้ย ใช่ พี่เดินมาเปิดประตูให้พี่บุ๊ค
โอเคครับไปกำลังขับไป
ขับรถข้ามมาเลย
เรียบร้อยขึ้นมา
โอเค แล้วพี่ก็กด recall กลับไปเป็นหิน
โอเค ป่าป่าไปขึ้นมาละเราไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้ปะลัดได้ไหม
โยนน่าจะได้ปะ
ไม่ไปแล้วมันไปทำไมมันมันไปไม่ได้ดิมันไปทางนี้
เออว่ะแต่ถ้าบิ๊กตกลงไปข้างล่างบิ๊กน่าจะตาย
นี่นี่มาทางนี้ เอ้ยเราไปข้างๆได้ไหมอย่างเงี้ย
ยิงบิ๊กขึ้นไปรอน่าจะได้เลย
อ่ะลองดิถึงปะ
โอเค ยิง ปิ้วเอ้ย
เฮ้ยถึงก็ถึงนี่ว่าโอเคเหยียบไว้อ๋อพี่ต้องอยู่บนนี้
ถึงพอดี เออพี่บิ๊กต้องขึ้นมาก่อน
โอเคไปเลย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 
โอเคเหยียบ
เหยียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าล่วง
เอ้า มันไม่ไปเหรอ
ไม่ได้มันต้องนี่เว้ยคือพี่ต้องขับพร้อมกับมันด้วยไม่ได้ดิเอาใหม่เอาใหม่โอ้ต้องเริ่มใหม่เลยเดี๋ยวเราไปรวมร่างใหม่มาเนี่ยตรงนี้เราโชว์ให้ดูตอนแรกพี่ไม่โชว์เรื่องรวมอ่าพี่เป็นคนขับ
โอเค
Catapult บิ๊กมาเร็วดิ
โอเค บิ๊กเป็นหิน
หาละ checkpoint หนึ่งต้องเริ่มแต่ตอนแรกเลยอะไกลมากเอาไป speedrun เลย
โอเคยิง ปิ้ว
ยิงออกไปรีบลงมาเราต้องไปถึง checkpoint สองนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนน่าจะไกลมากเมื่อกี้เพิ่งเป็นด่านที่สองเองขึ้นมาเขาบอกว่าอะไรนะต้องยิงเราต้องอยู่บนแพลตฟอร์มแบบเต็มตัวเมื่อกี้พี่อยู่ไม่เต็มตัวมั้งอ่ะยิงทางนี้ไป
โอเค ยิง
ถึงปะ
อู้เกือบเลย
โอเคเหยียบดิ
พี่เหยียบละ
อ๋อนี่ไงมันต้องเต็มเมื่อกี้พี่อยู่แค่ครึ่งนึง
อ๋อ โอเค
พอครึ่งนึงมันไม่เต็มเว้ยแล้วมันก็เลยร่วงป่ะขึ้นมาละลงมาได้เลย
พี่กลับมาละ
มาอันนี้เขาให้กด recall เพื่อ return กลับมาที่ Catapult แล้วก็ให้เราระวังขวานตรงนี้พี่ต้องไปเรื่อยๆโอเคไปก่อนรอขวานตกลงมาขึ้นไป
ผ่านขึ้น
ไปต่อ อ่ะฮะอันนี้ยังไงต่อเนี่ยเฮ้ยมันชนคนอื่นด้วยนะ
อันนี้ขับตรงๆเลย
มันชนคนอื่นด้วยบิ๊กอันเนี้ยรถอ่ะพี่เมื่อกี้พี่เดินชนคนข้างหลังแล้วมันกระเด็นออกเออไม่แล้วว่ะไงวะเนี่ยอ่าฮะอันนี้ก็ต้องให้ยิงตรงนี้เหรอยิงเป้าตรงนู้นแล้วอ๋อโอเคเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยคือพี่ต้องอยู่บนนั้นป้าแล้วยิงเป้าให้บิ๊กไป
อ๋อ ขับไปก่อน
อ่าฮะยิงไปดิยิงยิงไปเลย
โอเคยิงปิ้ว
ถึงปะ
ถึงครับ
โอเคมาพี่อยู่บนนี้นะอย่าแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนาย อ่าไปได้เลย
โอเคเหยียบ
เฮ้ยผ่าน ซี่ว่ะ เฮ้ยอันนี้มันง่ายกว่าไข่เยอะเลย ไข่อย่างยากตอนนั้นที่เล่น
เลย
two player ไข่ไปอ่ะ ผมยากเลยโอเคเออ two player ไข่นี่ใครยังไม่ดูสามารถกดทางขวาบนได้นะเดี๋ยวพี่ขึ้นนะฮะ อันนั้นก็เป็น two player อีกอันหนึ่งที่ยากมากเลย ไป recall ปะ
ของบิ๊กมีทางให้ไปอยู่
อ่ะอ๋อโอเคมันมีปุ่มให้กดอีกทีนึงพี่ต้องไปกดอีกปุ่มนึง ปุ่มเปิดสะพานทางนี้ลืมไปเออตรงนี้นี่หว่าสะพาน ไปเรื่อยเลย
โอเคเป็น obby นิดนึง
อย่าตกนะ ที่ทำอะไรไม่ได้รอไดบิ๊กเนี่ย รีบมาเร็ว
โห obby ซะยาวเลย
ก็อย่าตกนะอย่าตกนะมองไม่เห็นด้วย
โอเคไม่ตกไม่ตก เอ่อโอเคกด
รอสะพานลงมา ขึ้นมาละ อ่าฮะอันนี้ก็ต้อง recall ปะอ๋อเดินลงมาได้เลยเดินมาได้เลย
ใช่ บิ๊ก recall ละ
มีบันไดเดินนะเมื่อกี้เห็นปะข้างๆเนี่ยเดินได้ โอเคอันนี้ก็ ทำการเดินพี่ขอมองถนนชัดๆหน่อย เฮ้ยกระตกเฮ้ยกระตกโอเคหมุนหมุนเลี้ยวขวานิดนึง
เป็นสะพานไม้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคให้ผ่านนี้ไปให้ขวาลงมาก่อนแล้วค่อยผ่าน ลงมา
โอเค
ฮะ ลงมาดิ
เอาขวานยังไม่ลง
เออมันดีเลยขวามันกวนตีนรอแน่เลย
โอเคลงละ
กวนตีนจัดอะ ไปแล้ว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  โอเคมาอันนี้ก็คือบิ๊กต้องไปเปิดสะพานลงมาก่อนขั้นแรก เดี๋ยวเล็งให้
ใช่
อ่ะตอนนี้น่าจะถึงปะ
เอ่อซ้ายนิดนึง
ไม่ได้แล้วมันติดมันติดนี่ก็ต้องนี้
โอเคตรงนี้แหละ
ยิง เสียงตัดอ่ะยิ
ยิงโอเค
ยิ เนี่ยตัดอีกแล้วบิ๊กเนี่ยยิยิตลอดเลยยิยิ
<laughs>
มันเป็นอะไรวะยิยิยิ
ไปบิ๊กมันเสียงดังไม่ได้
อะ อะ เห็นปะตัวตัดไป
โอเคแล้วก็มี
สะพานที่สองไปสะพานที่สอง
สะพานอีกอันหนึ่ง
เร็ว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  ไป
โอเคขึ้น
ไปกันต่อ checkpoint อยู่ไหนก็ไม่รู้มันต้องไกลแล้วนะ checkpoint น่าจะใกล้แล้วป่ะ point อยู่ไหน checkpoint อยู่ไหน ถึงหรือยังอันนี้คืออะไร เขาบอกให้ระวังมี
นี่เป็น
spinner อ๋อมันบุดอย่างนี้อุ้ยเกือบเห็นเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน
เป็นเคียวหมุน
ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามมันปะงั้นพี่ตามนี่ไปเลย
ได้
โหมันต้องเร็วมากอันนี้มันเร็วมากโคตรยาก เฮ้ย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยทำไปเนี่ย
ทัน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 อยู่เฮ้ยผ่าน
โอเคเร็วอยู่ อันนี้ล่ะเช็คก่อนก่อนจะเข้าไป เขาให้เล็งไปทางนี้หรอนี่ไงทางนี้แล้วก็อ๋อต้องขึ้นลอก
อันนี้เหมือนเดิม
โอเคไป
ยิง
ระวังตกนะ
ตกมา
ระวังตกนะเดี๋ยวพี่ขึ้นนี้ก่อน พี่ต้องขึ้นบนนี้
โอเคครับ
อ่ะไปได้เลยเต็มละ ต่อเต็มที่ไปเลย อ่าดีๆนะเดี๋ยวตกไปตาย
ตรงนี้เป็น obby
ไม่ไม่ไม่ตายหรอโอเคเราตกไปตายนะ
ได้ครับ โอเคมาถึงปุ่มกดละ
กดเลยไปเลย
กดปุ๊บ
โอ้ยมันเร็วมากโอ้โหพุ่งเป็นจรวดเลยโคตรเร็ว
โห
มันเร็วแล้วก็มาช้าตอนท้ายโอเคพี่ลงมาละ recall ได้เลยครับ
ดีคอลกลับมาแล้ว
อ่าฮะอันนี้ก็ง่ายๆไม้ อย่าตกพอ นี่กระดึบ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 เอ้ยกระดึบกระดึบ
โหตอนขึ้นไม้มันมีกระตุกปะ
ใช่ มันมีความแน่นมันห่างคนละชั้น เฮ้ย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  มันไหลลงมันไหลลงมันไหลลง เฮ้ยมันไหลลงมันไหลลงมันไม่มีแรงส่งโอเคเกมมันมีเรื่องระบบฟิสิกส์ด้วยนิดนึงมีแรงระบบแรง
ลดแรงหมด
มันเป็นรถมันหนักมันไม่ใช่รถเลยมันใช้ตีนเนี่ยดูดิมันใช้การเข็นน่ะ
ตีนดึง
เฮ้ยล้อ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 ไม่ตรง
เฮ้ยเหมือน ล้อตกล่อง
ใช่ล้อไม่ตรงล้อไม่ตรง แม่งอย่างยากเลยอ่ะไปก่อนหมุนหมุนหมุน
ตรงละตรงละ
โคตรยากเลยเออ โอเคอันนี้หมุนได้ เฮ้ย โอเคมาหมุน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 
อีกอันเดียว
เล็งความแม่นยำในการเล็งข้างหน้าคืออะไรดูดิ
มันเป็นเคียวหมุนด้านบน
อ่าฮะเป็นเคียว spinner หมุน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีกี่ตัวเนี่ยสามอันเหรอ สี่อัน
สอง
สี่สองอะไรมีสี่มึง
อ้าวสี่เออว่ะสี่
ตามบอดปะเนี่ย เอาไปเลยหนีไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอเคหยุดอะไปเลยไปเลยหยุดได้มันหยุดได้อยู่มันหยุดได้อยู่เล็กเล็กพอพออยู่ได้
เฮ้ยโดโอ้เกือบโดน
เกือบโดนอะไรไม่โดนพี่เช็คแล้วไม่โดน
อ๋อ มันไม่โดนพี่บุ๊ก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปอยู่ไปอยู่โอเคไป เขาบอกว่าระวังอันนี้มันมีอันนี้ลงลงมาผู้หินกิ้ง
หินกระดิ่ง
เราจะผ่านยังไงอะ pattern มาก่อนนะ
เราต้อง
ดู pattern มาก่อนเราต้องอะไรดูก่อนเราต้องพูดให้มันช้าช้า อ่าอ่า
เราต้องขับผ่านหิน
อ่า พี่ยังไม่น่าใช่แต่มันมันมีเป้าให้เราเล็งตรงนั้นด้วยบิ๊กทำอะไรได้ตรงนู้นถ้าเล็งไป โอ้ยบิ๊กกระโดดขึ้นไปได้ได้ไง
คำใบ
อ๋อบิ๊กต้อง อ๋อพี่เห็นแล้วบิ๊กต้องไปอยู่ตรงนู้นอยู่หินกิ้งไม่ใช่ให้เราต้านหิน
อ๋อโอเค
ต้องอยู่หินกิ้งบิ๊กบิ๊กข้ามไปได้ปะ
เดี๋ยวบิ๊กจะลองยิงตัวเองไปนะ
ถึงปะ ถึงว่าลองดูดิ
โอเคยิงฟิว ถึงอยู่ถึงอยู่
อ่ะกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆครับตามเสาหินเห็นป่ะเสาไม้เสาหินน่ะ เอาลุกขึ้นมาเดินดิ
เฮ้ย โอเค เมื่อกี้หัวติดนิดนึง
มาดูดิมันจะรอดปะข้างบนอะเหมือนให้กดหรือว่าโอ้เริ่มใหม่ตั้งใจเล่นดิหรือว่าข้างบนมันเป็นนั่นวะพี่เห็นมันเป็นทางให้กดสะพานลงมาอย่างเดียวหรือเปล่าวะท้ายแล้วพี่ก็จะต้องผ่านหินเองโอ้แต่ยากเลยเนี่ยมันมันเคลื่อนที่ช้ารถอะลองดูเผื่อเหยียบพูดมันได้เลย
กระโดดจึ๊บจึ๊บ ล่วง เฮ้ย อันนี้ลันแพดกระโดดเหยียบเอ้า
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้บิ๊กทำทำไมเนี่ย
อ้าวบิ๊กกลับมาเกิด
เอ้าสลับกันเอ้าพี่เป็นนี่แทนอะไรวะเนี่ยเอาพี่กดพี่กลายเป็นคนที่แทนอ่ะพี่ลองแทนไหมลองดิลองดิพี่ขอพี่ขอ
โอเคพี่บุ๊กลองยิงดู
ร้านแพดอะไรวะเรื่องร้านผงร้านแพดอะไรทำมันลงแล้วตกลงไปทำไมวะบอกพี่ด้วยเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันมีร้านแพดให้เหยียบบิ๊กนึกว่ามันจะพุ่งข้ามไปได้แต่มันตกดินเฉยเลย
เอ้าเอาร้านแพดฮะ what
มันเดินข้ามได้ใช่ไหม
ใช่มันเดินข้ามได้แล้วร้านแพดจีบทำไมวะ
เออบิ๊กไปไปบิ๊กนึกว่ามันจะช่วยไง
ปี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 อ่ะฮะอันนี้ปลดล็อกให้สะพานหล่นลงมาแล้วหินเฮ้ยเอ้ยหินไม่หยุดสวยละหินไม่หยุดว่ะ
โอเคนั้นบิ๊กต้องฝ่าหินไปเอง
โอเคพี่รอตรงนี้แล้วกันบิ๊กฝ่าไม้ได้
ได้ครับ
ดู pattern มันถูกหรือเปล่าพี่ว่าอาจจะดู pattern ให้ถูกนะลองดิเอาเลย
เอ้าล้อบิ๊กมันจมไปข้างนึง
สันติเลยเอาเถอะเอาเถอะมาก่อน
มันล้อมันจมดินข้างนึงตอนบิ๊กเกิดมา
โอ้ อัจฉริยะ อัจฉริยะอ่ะผ่านไม่ได้ไปเร็ว
โอ้โหนี่ว่าเครื่องแตกแล้วแน่เลย
เอาไปดีก็ไปดิเอาก็ปิดดิ
มันไปไม่ได้หินมันติดติดล้ออะล้อจมดิน
พี่เดินเป็นวงกลมอย่างนั้นนะไม่รอดละมึงเป็นบิ๊กกี้แม่งเป็นอัจฉริยะมันเหมือนเดินเป็นวงกลมอย่างนั้นน่ะ
อ่าโอเคตาย
อ่ะ รีไวล์ละเอาใหม่พี่ไปแทนไปไป
โอเคครับยิง
ไม่ต้องขึ้น launchpad นะมันหลอกมันดักควายบิ๊ก launchpad อะ
ได้ครับรอบนี้ไปโดนดักอะ
เดินผ่านไปไปกดไว้โอเคเดี๋ยวพี่ต้องผ่านตรงนี้ไปเอง
พี่กดเปิดประตูละ
ไปเนี่ยโอ้
เฮ้ยผ่านแล้ว
ไอ้โง่มึงมันโง่จริงเลยไปเนี่ยทีเดียวผ่านเทคเดียวผ่านเลยไอ้พี่มึงโง่จังวะทำไมทำไม่ได้เฮ้ย
ก็เมื่อกี้บิ๊กออกจากจุดสตาร์ทไม่ได้ด้วยซ้ำ
ก็เห็นไม่เห็นบิ๊กเดินเป็นวงกลมแบบหมุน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 อย่างนั้นนะวงกลมมา recall มา
โอเค recall
ต่อเลยโอเคตรงนี้ก็เป็นสะพานไม้ธรรมดาไม่มีอะไร ข้างหน้ามีอะไรวะเช็คก่อน
มีขวาน
อ่าฮะมันจะสับลงมาจึบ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 ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้างเราหยุดไม่ได้เลย
ขวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ขวาขวาอะไรอ๋อมันมีมุมให้เราหยุดจุดหนึ่งเห็นมุมละเห็นมุมแล้วหยุดแป๊บเดียวหยุดได้แค่แป๊บเดียวแต่ตอนนี้ต้องไปแล้วนี่อ้า
อ่ารถพัง
ไปเร็วไปรถขาดเรียบร้อยละล้อเหลือแค่สองอันไปไม่ได้แล้วเรียบร้อยขาดอ่าเรียบร้อยมิกกี้
เออรถเหลือแค่นี้เอง
Springtrap วาง Springtrap เริ่มใหม่
มันมีกดยิง
เออเฮือ
อาจ
ระเบิดู เฮ้ยระเบิดไปได้เปล่าไม่ได้หรอก
บิ๊ก recall กลับมาด้วย
ไปรี reset reset อะเฮือ reset ดิเริ่มใหม่เริ่มใหม่ออกไงอ่ะพี่ออกจากที่นี่ไม่ได้เลยค้างแล้ว
บิ๊กต้องกระโดดเหยียบ กระโดดลงล่าง เออ
เฮ้ย revive ได้โอเคพี่ revive แล้วมา
เฮ้ย เหลือด้วย
ตั้งใจเล่นพี่ช่วยพี่ด้วยไม่ใช่แบบนิ่งๆบอกบอกพี่ด้วยยังไงดูดิดูดู
ใช่ครับ
pattern เดี๋ยวนี้ดู pattern หน่อยเนี่ยเราเราตรงยาวได้นะที่จริงอ่ะเราตรงยาวยาวได้เลยรอให้มันขึ้นหมดแล้วตรงยาวเนี่ยมันจะมีจุดให้หยุดแป๊บเดียว
ปึ๊บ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 
โอ้มันยังไงวะเนี่ย pattern มันงงมากเลย
เนี่ยพออันนี้ขึ้นปุ๊บเราไปได้เลย
อ๋อโอเคเอาก็ตรงยาวเลยนี่หว่ามา
ใช่ตรงยาวทัน
อันนี้คือเขาบอกว่าให้เราอ๋ออยู่บนแพลตฟอร์มก่อนที่จะเดินไปแล้วก็ยิงบีทางนู้นปะนู่นยิงไป
ใช่ครับ ยิง ปิ้วคืออ่ะ
มาพี่ขึ้นทางนี้อ่าฮะอ่ะเรียบร้อยละเต็มที่ละพร้อมแล้วไปได้เลยอย่าตกพลาดนะพี่ไม่มีดีไวซ์แล้วนะถ้าตายรอบนี้เราอาจจะต้องพอเลยมันไกลจัดเลยอะไปซิถ้าตายรอบนี้เราจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะมันยังถึง checkpoint
นี้ให้บิ๊กกระโดด โอเค เฮ้ยมาถึงละกดนะ
กดเลยเมื่อไหร่ถึง checkpoint เนี่ยเกม checkpoint ไกลจัดอ่าฮะ checkpoint เมื่อไหร่อ๋อโอเคนี่ลูกหินกิ้ง
recall ไปละ
เดี๋ยวพี่ดูได้ยังไงนะตรงกลางก่อนตรงกลางอันทางขวาก็คือกลางแรกถ้าเรียงจากซ้ายไปขวาไปเอาหนึ่งสองสามมาจากซ้ายไปขวาเหมือนเลขปกติเล็กอ่า
หินกลิ้ง
reset นะมีเอางี้มันจะมีที่ยืนป่าวะหลังจากลูกเนี้ยน่าจะวิ่งได้เลยอ๋อโอเคได้อยู่ได้อยู่คือมันต้องรอให้ลงทุกลูกก่อนแล้วลูกสุดท้ายลงแล้วพี่วิ่งได้ใช่ปะ
โอเค ใช่
ไป เฮ้ยโอเคผ่าน
โอเคผ่าน
เนี่ยมันเฮ้ย โอ้โหมี spinner ตรงนี้
เอ้า
หยุดไม่ได้วิก พี่เลยไปที่จริงต้องอยู่ตรงก่อนหน้าเรียบร้อยพี่ไม่มีดีไว้แล้ว
เออ
โอ้โหแม่งอย่างมันดักนี้เลยอ่ะ ไปไม่ได้ด้วย ตายห่า กระโดดลงไปดิ
กี้พี่มองไม่ทันอ่ะ
กระโดดลงไปดิเช็คขนาด checkpoint ป่ะลองลองยิงดิยิงดิยิงตัวเองได้ป่ะยิงไปดิ
ได้ได้ ยิงปิ้ว
เฮ้ยมี checkpoint ป่ะ
เอ้ยล่วงล่วงเลย <chuckles> ไม่มี
revive หมดแล้วอ่ะกี่ Robux โอ้โห revive สามห้า Robux สามเก้า Robux โอเคงั้นวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับเกม Roblox ใน map Catapult two Player นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปลองกดใต้คลิปได้เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ไว้ให้ เออแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอประกาศก่อนนะตอนเนี้ยช่องเราเนี่ยพี่จะย้ายคลิปอื่นๆที่ไม่ใช่ Roblox แล้วก็ Minecraft เนี่ยไปลงช่องสองนะครับ ใครยังไม่ติดตามช่องสองเนี่ยสามารถไปกดกันได้นะ ชื่อช่อง Book Smoothytea นะครับ ช่องนั้นพี่ก็จะลงเกมอื่นที่ไม่ใช่ Roblox Minecraft แต่ว่ารูปแบบของคลิปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้พี่จะกลับมาไลฟ์นะครับ ไลฟ์ในช่องหลักเนาะช่องหลักก็จะไลฟ์เป็นเนี่ยแหละ Roblox Minecraft หรือเกมอื่นๆ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย